สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยาดาขอเช็คเสียงก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูเรื่องของลมไปนะคะ เมื่อครั้งก่อนที่เราเรียนกันเรื่องของลมนะคะ ลมทั้ง 6 กองในการแพทย์แผนไทยเนาะ มีลมอะไรบ้างนะคะ มีลมหายใจเข้าออกใช่ไหมคะ มีลมในไส้ ลมนอกไส้ ลมพัดทั่วกาย ลมขึ้นบน แล้วก็ลมลงล่างใช่ไหมคะ เราจะมีทั้งหมด 6 ลมด้วยกัน แต่ว่าเรื่องของไฟเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ไฟอะเราจะมีไฟทั้งหมดอยู่ 4 กองนะคะ ทุกคน ในแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่าเป็นกองนะ ทีนี้เริ่มจากอันดับแรกเนี่ยก็คือไฟย่อย ไฟย่อยเนี่ยให้นึกถึงอะไรก็ตามที่เป็นการเมตาบอลิซึมอะค่ะ เป็นการเผาผลาญ เป็นไฟที่ย่อยอยู่ในระบบทางเดินอาหารก็ได้ แบบไฟที่ใช้ในการย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะมีไฟอุ่นกาย ไฟอุ่นกายก็คือไฟที่ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น เพราะว่าตัวเราเนี่ยจะอุ่น ตัวเราจะไม่ได้เย็น ถ้าเกิดว่าใครตัวเย็นเนี่ยแปลว่าอันนั้นคือไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ อันนั้นคือตายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะมีไฟสำหรับอุ่นกายทำให้ร่างกายเราอุ่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีไฟระส่ำระสาย ไอ้คำว่าไฟระส่ำระสายอะค่ะ ขอให้ทุกคนนึกถึงว่าอะไรที่มันแบบมันระส่ำอะระส่ำแบบระส่ำอะไรเงี้ยระสายยังไงดี คือเหมือนมันไม่อยู่นิ่งอะค่ะ มันเหมือนกับมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย เหมือนกับอารมณ์ของคนเวลาที่โกรธเงี้ยเนาะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะของไฟที่มันระส่ำระสาย ทีนี้ไฟสุดท้ายนะคะ จะเป็นไฟชรา โอ้โห แม่เจ้า ไอ้ไฟเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าไฟชรามันมีเยอะมากนะคะ มันก็จะทำให้เราอะชราไวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นไฟทั้ง4กองในการแพทย์แผนไทย ทีนี้ขอให้ทุกคนกลับมาดูอันนี้ก่อนนะคะ คุณสมบัติของไฟอะทุกคนลองคิดถึงคุณสมบัติของไฟก่อน ไฟเนี่ยเราจะคิดถึงว่าคุณสมบัติของมันคือความร้อนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วร่างกายอะต้องการความร้อน เพราะว่าเรากำลังกินพลังงานความร้อนกันอยู่ค่ะ ในแพทย์แผนไทยบอกว่าเรากินพลังงานความร้อน ซึ่งความร้อนที่สำคัญมากเนี่ยคือความร้อนที่อยู่ภายใน เป็นความร้อนในระบบย่อย คือเราจะมีความร้อนที่เป็นความร้อนภายนอกความร้อนภายนอกอาจจะเป็นพวกแสงอาทิตย์ สภาพภูมิอากาศ อันนี้คือความร้อนภายนอก หรือความร้อนในเรื่องของระบบฮอร์โมน อันนี้คือความร้อนภายนอกค่ะ แต่ความร้อนที่สำคัญมากเนี่ยคือความร้อนในระบบการย่อย หรือว่าความร้อนภายใน เรียกว่าพัทธปิตะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเรายังคงดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราย่อยอาหาร เผาผลาญอาหาร หรือว่าเมตาบอลิซึมอะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีชีวิตเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าต่อให้ทุกคนไม่กินอาหารนะ หรือว่าทำ fasting อะค่ะ ทุกคนก็ยังต้องเผาผลาญอยู่ดีเนาะ สมองยังต้องทำงานอยู่เลย หัวใจยังต้องทำงาน ปอดตับอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างยังต้องทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังกินพลังงานความร้อน และเรากำลังดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยไฟนะคะ ทีนี้ทุกคนมาดูอันนี้ ทุกคนจำอันนี้ได้ไหมของครั้งที่แล้ว ขอมีทวนนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่รู้เรื่องกันนะคะ เริ่มจากอันดับแรกเลยนะคะ อันนี้คือธาตุดิน ธาตุดินเนี่ยก็เป็นเหมือนกับอะไรที่อยู่ภายในร่างกายเรา เช่น อาจจะเป็นหัวใจตับปอดอะไรพวกนี้นะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยคือธาตุดิน ธาตุดินเนี่ยจะเป็นตัวสร้างธาตุไฟ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ดินเนี่ยมีการเผาผลาญหรือว่าเรามีการเมตาบอลิซึมมันก็จะได้เป็นพลังงานความร้อนออกมา เมื่อไหร่ที่มีไฟจำได้ไหมคะว่าบริเวณไหนที่มีความร้อนเนี่ยลมจะพัดเข้ามาบริเวณนั้น ไฟจึงเป็นตัวสร้างลม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลมเนี่ยแหละเป็นตัวที่ผลักให้น้ำมันเคลื่อนไป ดังนั้นนะคะน้ำมันเป็นอะไรที่อยู่นิ่งๆอ่ะทุกคน น้ำไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ ถ้าลมมันไม่ได้เป็นตัวผลักให้นะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ไฟหย่อนอะเหมือนเป็นคนที่ระบบเผาผลาญต่ำอะค่ะ ไฟหย่อนเนี่ยก็คืออะไฟย่อยหย่อน ระบบเผาผลาญต่ำ ไฟในการเผาผลาญของเราต่ำลง ลมของเราก็จะน้อย พอลมของเราน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีลมไปผลักน้ำให้เคลื่อนนะคะ พอน้ำมันไม่เคลื่อนปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มขังอยู่ภายในร่างกาย น้ำที่ขังอยู่ภายในร่างกายนานๆ จะกลายเป็นน้ำเน่าน้ำเสีย แล้วเราก็จะแบบน้ำหนักขึ้น เพราะว่าธาตุน้ำมันจะเยอะเกินนะคะ เหมือนเวลาที่แบบเราแบบอ้วนขึ้นง่ายๆอ่ะทุกคน บางทีมันอ้วนเพราะว่าน้ำนะคะ แต่พอเราเริ่มไปจุดไฟย่อยปุ๊บอ่ะเราเริ่มทำให้เมตาบอลิซึมของเรากลับมา เช่น บางคนอาจจะมีการทำ fasting เวลาที่ทำ fasting อะค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ ร่างกายเราจะร้อนขึ้นตอนที่เราทำ fasting เพราะว่าเราจะอยู่ในหมวดของการเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานตัวหลักนะคะ อย่างที่เรารู้กันดีคือภาวะ ketosis เป็นภาวะที่แบบร่างกายแบบแป้งหมดแล้วแป้งหมดแล้ว เอาไขมันเก่าๆในตัวขึ้นมาเผา แล้วเราจะเริ่มร้อนขึ้น มันก็เป็นเหมือนการจุดไฟย่อยอย่างหนึ่ง พอมันจุดไฟย่อยเสร็จปุ๊บทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าช่วงแรก ๆที่ทำ fasting อะค่ะ มันจะผอมลงเร็วมาก เพราะว่าน้ำมันจะไปก่อน คือเนื่องจากว่าไฟอะมันเพิ่มขึ้น ลมมันเลยเพิ่มตาม มันเลยผลักให้เลือดลมมันเดิน แล้วเวลาที่เราทำ fasting สังเกตนะคะว่าการใช้งานของสมองเราอะมันจะเหมือนกับคิดอะไรได้ปรื๊ดหรือว่าไวเป็นพิเศษอะค่ะ เป็นเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนที่เรา fast เนี่ยมันเหมือนกับว่าร่างกายของเราจะร้อนขึ้นหน่อยๆ อุ่นหน่อยๆ เลือดลมมันจะขับเคลื่อนตัวออกไปได้ มันจะเป็นลักษณะว่าเมื่อไหร่ที่ไฟย่อยมันโดนจุดแล้วอะค่ะทุกคน เมื่อไหร่ที่มีไฟจำได้ไหมคะว่ามันจะมีลมตามมา พอมันมีไฟย่อยเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเวลาทำ fasting เนี่ยมันจะเผาผลาญพวกไขมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะพอมันเผาผลาญปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดลมอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ลมที่มันเกิดขึ้นน่ะจะเป็นลมร้อนที่พัดไปทั่วร่างกายแล้วมันเลยเหมือนกับว่าเลือดลมของเราอ่ะมันพุ่งมันเดิน แล้วมันจึงทำให้ตอนที่แบบเราอดอาหารเนี่ยบางทีเราคิดงานได้ไวมากๆ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราทำให้ไฟของเราอะค่ะมันเยอะมากเกินละอ่ะขอกลับมาดูตารางนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มเสียสมดุล อันนี้คือเป็นในลักษณะที่ว่าเราจุดไฟในตัวมากเกินไป ลักษณะการจุดไฟมากเกินไป คือเราอาจจะอดอาหารนานเกินไปในคนที่ทำ fasting เช่นแบบว่าเราเนี่ยอดอาหารยาวไปเลย 26 30 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เหมือนกับร่างกายเราทนไม่ไหวแต่เราก็บีบเค้นให้มันไปให้ถึงอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะมันจะทำให้ไฟย่อยมันขึ้นขนาดไหนคือมันจะเกิดไฟขึ้นมาขนาดไหนเพราะว่าตอนที่เราหิวอ่ะท้องเราจะร้องใช่ไหมคะจะมีเสียงท้องร้องจอกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าตอนที่เราหิวนะคะเราจะเริ่มรู้สึกว่าปากของเรามันแห้งปากของเรามันมีกลิ่นนะคะอันนั้นอ่ะมันมาจากไฟที่อยู่ในท้องแล้วความร้อนจะพัดพาลมขึ้นสู่ด้านบนเสมอมันก็จะพัดพาลมร้อนขึ้นมาสู่ด้านบนเราเลยเริ่มจะรู้สึกว่าปากแห้งปากเหม็นตอนที่เราฟาสแบบมากเกินกำลังของตัวเองอะค่ะทีนี้พอมันมากเกินปุ๊บอะไฟย่อยมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วแล้วเราก็ยังไม่ยอมกินข้าวเนาะร่างกายก็จะมีความอุ่นเพิ่มมากขึ้นคือมันจะเริ่มสร้างไฟอุ่นกายเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวเราจะเริ่มร้อนขึ้นพอตัวเราเริ่มร้อนขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราไม่ได้กินปุ๊บเราจะระส่ำระสายแบบเฮ้ยเฮ้ยงุนงิดเฮ้ยมันทำไมมันหิวอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันระส่ำระสายไปทั่วเลยคือไม่แน่ว่าทุกคนจะมีอารมณ์แบบนี้หรือไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่พออดอาหารไปนานๆอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันระส่ำระสายเนาะอยู่ไม่สุขอะไรอย่างเงี้ยสักพักนึงถ้าสมมติว่าเราอะค่ะทำมากเกินไปอะเรา fasting มากเกินไปมันจะสร้างไฟชราให้เกิดมากขึ้นเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเลยต้องอยู่ในมุมที่พอดีพอดีแล้วบางครั้งพอทำมากเกินไปปุ๊บผมเราจะเริ่มร่วงอันนี้มันจะเป็นสัญญาณของการที่ว่าเราอะหักโหมหรือว่าฝืนทำสิ่งนี้มากเกินไปไฟมันเลยเกิดเยอะเกินไปค่ะดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะทำในระดับที่พอดีพอดีเนี่ยเราต้องสังเกตร่างกายตัวเองให้ดีว่าร่างกายเราเริ่มมีความร้อนเกิดมากขึ้นแล้วหรือยังจำได้ไหมคะว่าที่ราให้ทุกคนดูอันนี้ เป็นตัวที่ทำให้เราจะรู้ได้ว่าความร้อนมันเกิดในร่างกายมากเกินไปหรือยังเพราะว่าเวลาที่เรา fasting ไปเนี่ยเราเริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะมันจะจุดไฟย่อยขึ้นมาแล้วอย่างที่ราบอกไปว่าท้องมันจะเริ่มร้องจอกๆมันจะเริ่มมีไฟย่อยเกิดขึ้นแล้วลมร้อนจะดันขึ้นสู่ด้านบนสักพักปากเราจะเริ่มแห้งปากเราจะเริ่มเหม็นใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราฟาสนานเกินไปแบบโหมันยาวนานมากเลยอะไฟที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ค่ะมันจะพัดลมร้อนขึ้นไปเรื่อยๆพัดลมร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มทำให้ผมร่วงโอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมของเราร่วงแล้วมันก็จะทำให้เหมือนกับมีร้อนในเป็นแผลในปากอะไรพวกนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะแล้วบางครั้งถ้าสมมติว่าเราเครียดเกินไปอะค่ะมันจะทำให้พุงของเราป่องด้วยเวลาที่เครียดน่ะมันก็เลยเหมือนมีลมของความเครียดอยู่ในท้องอันนี้ก็จะเริ่มเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยเรามากเกินไปแล้วนะธาตุไฟของเรากำลังจะเกินแล้วแล้วปัสสาวะของเราจะร้อนด้วยค่ะปัสสาวะร้อนอ่ะจริงๆแล้วเรื่องปัสสาวะกับอุจจาระค่ะทุกคนยาดาอยากบอกทุกคนว่าบางทีเราอย่าไปรังเกียจตัวเองนะเพราะว่ามันคือการที่เราต้องเช็คร่างกายตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาเช็คเราอะค่ะคือเราต้องสำรวจตัวเองก่อนนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนเนี่ย ให้ลองดูว่าปัสสาวะของเราร้อนไหม ถ้าใครมีที่ตรวจปัสสาวะก็ลองตรวจปัสสาวะดูก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่าค่าความเป็นกรดมันจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น มันจะไม่ขึ้นมาเป็นด่างเลยแม้สักครั้งเดียวอะค่ะ คือตรวจทั้งวันน่ะจะเป็นกรดเป็นกรดทั้งวันเลย ทั้งที่จริงๆแล้วอะค่ะ ร่างกายอะพอขับกรดออกไปจากร่างกายหมดแล้วปุ๊บอะร่างกายจะเริ่มมีสภาวะความเป็นด่างเพิ่มขึ้น หรือบางทีเราทานอาหารเข้ามาเราได้ด่างจากในอาหารนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เลือดของเราอะมันจะทำให้ด่างตรงนั้นน่ะถูกขับออกไปกับปัสสาวะ เราก็จะเห็นค่าการตรวจปัสสาวะของเราว่ามันจะไม่เป็นสีส้มตลอดทั้งวัน แต่ถ้าสมมติทุกคนเครียดทั้งวันทั้งวันทั้งวันอย่างเงี้ยทุกคนตรวจกี่ทีกี่ทีอ่ะมันจะขึ้นเป็นกรดเป็นกรดเป็นกรดตลอดเลย แล้วก็ปัสสาวะของเราจะเริ่มร้อนขึ้น เราจะเริ่มมีอาการถ่ายยากแบบท้องผูกอะค่ะ อันนี้จะเป็นท้องผูกในลักษณะธาตุไฟเกิน ก็คือว่ามันเหมือนกับไฟอ่ะพอมันมากเกินปุ๊บอะค่ะ มันจะเผาน้ำให้แห้งกรัง แล้วอุจจาระของเราอะจริงๆแล้วมันควรจะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ มันถึงจะได้ขับเคลื่อนอุจจาระออกมาได้ง่ายๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าธาตุไฟมันมากเกินอะมันจะเผาอุจจาระจนแห้งกรัง แล้วอุจจาระของเราที่ออกมาจะเป็นอุจจาระที่แข็งแบบบาดก้นอะไรอย่างเงี้ยหูคือมันจะทำให้ระบบในร่างกายของเราอะค่ะ น้ำมันจะน้อยไปทั้งระบบเลย แล้วก็เวลาที่เราจะมีประจำเดือนอะประจำเดือนทุกคนจะขาดด้วย เพราะว่าถ้าเป็นการอธิบายแบบแผนไทยก็คือว่าไฟมันเผาเลือดประจำเดือนจนแห้งทำให้เหมือนกับเลือดประจำเดือนมันไม่โฟลว์ออกมาตามปกติอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอธิบายแบบเหมือนกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความเครียดเนาะทุกคน มันจะเป็นฮอร์โมนเครียดที่มีชื่อว่าคอร์ติซอล เวลาที่เหมือนกับแบบเราจิตใจเครียดอะค่ะ มันจะไปกระตุ้นสมองส่วนอะมิกดาลา สมองส่วนอะมิกดาลาจะกระตุ้นให้เกิด pathway การผลิตฮอร์โมนเครียดออกมา ชื่อว่า HPA axis Hypothalamus Pituitary Adrenal Axis แล้วมันก็จะสร้างฮอร์โมนเครียด ทีนี้ฮอร์โมนเครียดมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งค่ะ คือมันบล็อกไม่ให้ฮอร์โมนเพศเกิดเลยแหละ คือปกติอะเวลาเราจะสร้างตัวตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศอะมันจะมาจากในสมองของเรา แต่ว่ากว่าเขาจะได้รับสัญญาณว่าเฮ้ยถึงเวลาการผลิตฮอร์โมนเพศแล้วนะ ชื่อว่า GnRH ถึงเวลาผลิตตัวนี้แล้วนะ เขาจะต้องได้รับเหมือนคำสั่งหรือว่าสัญญาณส่งมาก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยผลิตฮอร์โมนเพศผลิตฮอร์โมนเพศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอตัวที่ส่งสัญญาณอะเรียกว่า kisspeptin แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเรามีฮอร์โมนเครียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันจะไปยับยั้งไอตัว kisspeptin ตรงเนี้ยทำให้การส่งสัญญาณในการสร้างฮอร์โมนเพศมันโดนขัดจังหวะทำให้ระบบประจำเดือนของทุกคนนะเริ่มจะผิดปกติไป อันนี้ก็เลยจะเป็นสัญญาณที่ว่าเฮ้ยเราทำ fasting อะแล้วร่างกายของเราร้อนมากเกินไปแล้วนะ แล้วก็ประกอบกับเวลาที่ทุกคนทำ fasting อะค่ะ เราจะมีการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยจุดประสงค์ต้องการจะหุ่นดีขึ้นหรือว่าผอมอะไรก็ตามแต่ค่ะ ทุกๆอย่างที่เราทำอะเราต้องหา balance ด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ มันจะเหมือนกับว่าการเผาผลาญของเราจะเยอะขึ้นใช่ไหมตอนที่เราแบบขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยเมตาบอลิซึมของเราจะสูงขึ้น ไฟย่อยของเราก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น แล้วร่างกายเราจะร้อนตอนที่เราออกกำลังกาย ไฟอุ่นกายมันก็จะร้อน สักพักนะคะ มันจะไปกระทบไฟระส่ำระสายแล้วมันจะไปกระทบกับไฟชรา หมายความว่าถ้ามันมากเกินไป มันจะทำให้ชราเร็ว ดังนั้นต้องอยู่ในจุดที่ สมดุลหรือว่าพอดี แต่จุดสมดุลหรือว่าพอดีอะค่ะยาดาก็ไม่รู้อะว่าแต่ละคนแบบอยู่ตรงจุดไหนเนาะแค่พูดให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าธาตุไฟเราเกินอะมันจะมี pathway แบบนี้ที่เกิดขึ้นได้อะทีนี้อันนี้เป็นลักษณะของการที่ไฟมันเกินใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างอันนี้น่าสนใจอันนี้เป็นเรื่องของธาตุน้ำที่มากเกินไปสำหรับคนที่ทำ plant based นะคะทุกคนอะถ้าสมมุติว่าเราทำ plant based เรากินพืชผักใช่ไหมคะอาหารมันจะค่อนข้างไปทางเย็นเนาะทีนี้พออาหารมันค่อนข้างไปทางเย็นนะคะแล้วเราไม่ได้กินอะไรที่มันจุดไฟย่อยอะไม่ได้กินอะไรที่มันเป็นต้มยำตำแกงอะค่ะพวกอาหารไทยๆอะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้มันจะทำให้ระบบในการย่อยหรือว่าไฟต่างๆในร่างกายอะมันเริ่ม drop ลงนะเพราะว่ามันเย็นนะคะมันเย็นคือเวลากินเย็นๆมากๆอะทุกคนท้องจะเริ่มอืดถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะคะเป็นเพราะว่ามันจะไป drop ไฟย่อยอาหารเหล่านี้มีสิทธิ์สามารถไป drop ไฟย่อยได้เมื่อไฟย่อยมัน drop ลงอะค่ะร่างกายเราจะเย็นขึ้นสังเกตว่าพอเราทำ plant based เราจะเย็นอย่างน่าตกใจซึ่งมันเหมาะกับคนที่ร่างกายมาจากการที่ร้อนเกินมานะอย่างเช่นทุกคนเป็นแบบอะไรก็ตามที่ร้อนๆนะคะอย่างคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียอะไรพวกนี้พอมากิน vegan plant based ร่างกายเขาจะเย็นลงนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเย็นเย็นไปเรื่อยๆจนเย็นมากเกินเหตุเนี่ยไฟที่มันทำให้ร่างกายเราอุ่นอ่ะมันก็จะหย่อนลงตัวเราก็จะเย็นลงทุกอย่างจะเย็นลงแต่ถามว่ามันจะไปกระทบไฟชราไหมมันมีสิทธิ์ทำให้ของเสียเกิดมากขึ้นดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ไฟหย่อน อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ที่ไฟมันเริ่มหย่อนไฟมันหย่อนปุ๊บลมมันจะหย่อนตามไหมคะลมมันก็จะหย่อนตามแล้วมันจะไม่มีลมพัดพาน้ำให้เคลื่อนไปพอทำไปสักพักหนึ่งตัวเราจะเริ่มเต็มไปด้วยน้ำมันจะเริ่มแบบว่าบางคนจะน้ำหนักขึ้นหลังจากนั้นก็จะมีอันนี้เป็นภาวะที่เกิดจากความเย็นที่มันมากเกินไปอันนี้ต้องไปแก้ไขด้วยการกินอาหารติดรสร้อนเพื่อจุดไฟย่อยก็คือว่าไปกินออกแนวที่บอกค่ะอาหารไทยๆต้มยำตำแกงจะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่เริ่มเย็นเกินไปแล้วแต่ถ้าสำหรับใครที่ร้อนมากเกินอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะร้อนจนผมร่วงจนนอนไม่หลับต้องตื่นมาปัสสาวะกลางดึกอะไรพวกนี้อันนี้ถ้าธาตุไฟมันเยอะเกินเนี่ยทุกคนต้องไปดับตั้งแต่ต้นเหตุก่อนตั้งแต่ต้นเหตุก็คือว่าสมมติว่าเรา fasting เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรา fasting นานเกินไปไหมใช่ไหมคะถ้าเรา fasting นานเกินไปเฮ้ยเราต้องมีการปรับเวลาในการ fast ของเราแล้วนะเราต้องมีจุดที่แบบกำลังพอดีเช่นสมมติว่าเราฝืนทำ20 ชั่วโมงแต่ว่าพอเรามาสำรวจร่างกายตัวเองแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเราผมร่วงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องลดเวลาในการ fasting อะลงมาเนาะอาจจะเป็นแบบ16หรือว่าแล้วแต่ว่าร่างกายหิวเมื่อไหร่ก็กินเวลาประมาณนั้นเพราะว่ายาดาจะใช้หลักประมาณนี้ค่ะยาดาจะใช้หลักประมาณว่าถ้าร่างกายหิวเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้คือรูปธรรม รูปธรรมหรือว่าร่างกายนี้กำลังส่งบอกนามธรรม นามธรรมคือเจ้านายของเขากำลังบอกว่าหิวแล้ว ตอนนี้ของเก่าที่กินน่ะย่อยหมดแล้ว กินของใหม่ลงมาให้หน่อย ก็คือว่ายาดาจะกินตอนที่ร่างกายเขาเรียกบอกว่าหิวอะค่ะ อันนั้นจะเป็นเวลาที่น่าจะเหมาะสมสำหรับหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถ flexible หรือว่าปรับเวลาได้นะ เราก็จะได้ไม่ต้องเจอภาวะร้อนเกิน เพราะเรากินในเวลาที่เขาหิวพอดี แล้วก็ในแพทย์แผนไทยก็มีเรื่องนี้ค่ะ มีเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบว่าข้าวหม้อแกงหม้อหิวเมื่อไหร่ก็ไปตักกิน เหมือนกับว่าเขาจะมีข้าวกับแกงเอาไว้ในห้องในครัวค่ะ และถ้าใครหิวอ่ะก็เดินไปกินเอา เพราะว่ากระเพาะแต่ละคนน่ะจะหิวไม่เท่ากัน แล้วก็ถ้าสมมติใครรู้ว่าช่วงนี้เราออกกำลังกายมากเกินไป จนไฟมันเยอะเกินนะคะ จนไฟมันถูกจุดมากเกินไปเนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังกาย ทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นการเดิน การโยคะ การอะไรพวกนี้ที่มันเป็นอะไรที่มันเย็นลงอะค่ะ อะไรที่มันไม่ต้องหอบแฮกๆอะเพราะว่าเวลาที่หอบแฮกๆอะร่างกายมันจะร้อนขึ้น เนื่องจากว่าเวลาที่เราหอบแฮกๆเนี่ยค่ะ ร่างกายจะไปสร้างพลังงานในรูปแบบที่ปราศจากออกซิเจน คือคำว่าปราศจากออกซิเจนเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่หายใจนะคะ มันแปลว่ามันเอาออกซิเจนไปส่งให้กล้ามเนื้อใช้ไม่ทัน ซึ่งโดยปกติอะในเซลล์ทุกคนอะจะมีการสร้างพลังงานในแบบที่ใช้ออกซิเจนแบบนึงไม่ใช้ออกซิเจนอีกแบบนึง ซึ่งเวลาที่เขาจะสร้างพลังงานในรูปแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าออกซิเจนถูกขนส่งมาให้เซลล์ใช้ไม่ทัน เซลล์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ต้องใช้พลังงานแล้ว เซลล์ก็เลยไปสร้างพลังงานในรูปแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจน หรือที่เขาเรียกกันว่า anaerobic ทีนี้พอไปใช้พลังงานในรูปแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย มันจะทำให้เกิดกรดเยอะขึ้นค่ะ เกิดความร้อนมากขึ้น เกิดกรด lactic acid ไฮโดรเจนไอออนอะไรต่างๆ พวกนี้ความร้อนมันจะเกิดมาก ดังนั้นถ้าไฟมันเยอะไปแล้วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังกายของเรา ให้เป็นการออกกำลังกายที่แบบหายใจเข้าออกยาวๆอะไรพวกนี้ค่ะ ร่างกายจะเริ่ม relax แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็กินอาหารที่มันมีรสขมก็ได้นะคะสำหรับคนที่ส่วนใหญ่อาหารรสขมอ่ะ ทุกคนจะเหมาะกับคนที่แบบไฟย่อยมากอ่ะ เป็นคนที่ไฟเยอะเกินนะคะ จะเหมาะกับอาหารรสขม แต่สำหรับบางคนที่ท้องชอบอืดอ่ะ อาหารรสขมบางทีขมอย่างเดียวอ่ะ จะไม่ตอบโจทย์ค่ะ มันต้องเป็นรสขมใช่ไหม แต่หน้าตาของอาหารเป็นอาหารริดร้อนนะคะ อย่างเช่นสมมุติทุกคนกินต้มยำอย่างเงี้ย แล้วทุกคนใส่มะระลงไปในต้มยำอะค่ะมีไหมเนี่ยเมนูเนี้ย แต่หมายความว่าในอาหารทุกคนน่ะจะเป็นอาหารที่มีสมุนไพรไทย แต่ในเนื้อของผักอะค่ะ เนื้อของผักอะขอให้มีผักรสขมลงไปด้วยสำหรับคนที่ชอบท้องอืดแล้วก็แบบร้อนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อันนี้ควรจะกินลักษณะอาหารขมติดร้อนขมติดร้อนทุกคนพอนึกออกไหมอะขมติดร้อน แต่ถ้าสมมุติว่าใครเป็นคนที่ผอมมากเหมือนแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยอ้วนเลยแล้วรู้สึกว่าทรมานกับตัวเองอะค่ะทรมานก็คือแบบอยากอ้วนค่ะต้องทำยังไงแบบมีวิธีทำให้อ้วนขึ้นไหม คือมีคนถามยาดาเยอะมากเลยว่าทำยังไงให้อ้วนขึ้นใช่ไหมคะยาดาก็แบบว่าอาหารที่ทำให้เรามีเนื้อมีหนังอ่ะจริงๆแล้วเป็นอาหารไขมันกับน้ำตาลกินลักษณะพวกนี้จะมีเนื้อมีหนังเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ากับบางคนนะคะกินเท่าไหร่เขาก็ไม่อ้วนสักทีทีเนี้ยยาดาก็เลยไปได้ความรู้มาว่าเราต้องลดไฟย่อยของคนคนนั้นลงคือต้องเอาไฟย่อยของเขาลงอะค่ะไฟย่อยของเขามากเกินอะก็เลยต้องไปกินอาหารออกแนวรสขมนะคะทุกคนก็หามะระขี้เหล็กฟ้าทลายโจรบรเพชรอะไรอย่างเงี้ยเนาะใบสะเดาพวกเนี้ยมันจะเป็นอาหารที่มีรสขมนะคะ อ่ะน่าจะเอาอันสุดท้ายแล้วนะคะขออีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวตอบคำถามแล้วเนาะทุกคนเนาะทีเนี้ย ขอพูดอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของน้ำเนี่ยที่ยาดาบอกไปว่าน้ำเนี่ยปกติมันจะอยู่นิ่งๆถ้าเกิดว่าไม่มีลมไปผลักเนี่ยน้ำมันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ทีเนี้ยในพระไตรปิฎกอะค่ะที่พูดถึงครั้งก่อนเล่มที่10ข้อที่171เนี่ยมีการพูดถึงในเรื่องของแผ่นดินไหวการเกิดแผ่นดินไหวทั้ง8ประการมหาปฐพีตั้งอยู่บนน้ำน้ำตั้งอยู่บนลมลมตั้งอยู่บนอากาศเวลาที่ลมพายุพัดแรงย่อมทำให้น้ำกระเพื่อมเมื่อน้ำกระเพื่อมย่อมทำให้แผ่นดินไหวตามอันเป็นเหตุปัจจัยประการที่1ที่ทำให้แผ่นดินไหวปรากฏเมื่อกี้บอกว่าเวลาที่ลมพายุพัดแรงย่อมทำให้น้ำกระเพื่อมเห็นไหมคะเวลาที่ลมพัดย่อมทำให้น้ำกระเพื่อมน้ำที่กระเพื่อมย่อมทำให้แผ่นดินไหวตามดังนั้นถ้าจะให้เลือดลมมันเดินหรือว่าให้น้ำมันเคลื่อนเนี่ยมันต้องทำยังไงก็ได้เพื่อสร้างลมขึ้นมาวิธีการสร้างลมคือต้องไปจุดไฟถ้าสมมุติว่าเราเริ่มมีน้ำขังในร่างกายอะค่ะอย่างคนที่แบบระบบเผาผลาญเริ่มต่ำอย่างเงี้ยน้ำหนักขึ้นพรวดพราดอย่างรวดเร็วเนี่ยบางทีมันขึ้นเป็นเพราะว่าน้ำมันเยอะเกินก็ได้เมื่อธาตุน้ำมันมากเกินน้ำมันเยอะอะค่ะไฟมันจะหย่อนเราต้องไปจุดไฟย่อยพอเราจุดไฟย่อยปุ๊บเดี๋ยวไฟย่อยเนี่ยมันจะสร้างลมแล้วมันจะผลักน้ำให้แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าอาการที่เราแบบบวมน้ำอะค่ะมันจะเริ่มลดลงก็กินอาหารไทยๆอย่างที่บอกเนาะเป็นการจุดไฟย่อยนะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ถือว่าได้เรื่องไหมเนี่ยจะบอกทุกคนว่าวันนี้แอบง่วงเล็กน้อย <laughs> เลยพูดช้าเลยนะคะวันนี้แต่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าดีแล้วค่ะน้องยาดาพูดช้าๆบ้างก็ได้